สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงพบปะเป็นการส่วนพระองค์กับสมาคมนักบวชที่มีสถานดูแลด้านสุขภาพ หรือที่รู้จักกันในนาม ARIS ซึ่งเป็นสถาบันที่เกี่ยวข้องกับการจัดการสถานพยาบาลของคริสตชนทั่วประเทศอิตาลี ในระหว่างการเข้าพบ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงประทานข้อคิดเกี่ยวกับความรับผิดชอบของพระศาสนจักรที่มีต่อโรงพยาบาลศาสนา ในฐานะพระศาสนจักร
Siamo chiamati a rispondere soprattutto
เราทุกคนได้ถูกเรียกร้องให้ตอบสนองต่อความ
alla domanda di salute dei più poveri,
ต้องการด้านสุขภาพ แก่ผู้ที่ยากจนที่สุด ผู้ที่ถูกกีดกัน
degli esclusi e di quanti per ragioni di carattere economico o culturale
และผู้ที่ เห็นว่า ความจำเป็นของพวกเขาถูกเพิกเฉย ด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจ
vedono disattesi i loro bisogni.
และวัฒนธรรม สมเด็จพระสันตะปาปาทรงยืนยันอีกครั้ง ว่าโรงพยาบาลทางศาสนามีพันธกิจในการดูแลผู้ป่วยที่ด้อยโอกาส และต้องให้ความสำคัญกับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ สืบทอดกันมาในบรรดาสถาบันที่ดูแลด้านสุขภาพของคริสตชน
È stata la profezia di tante istituzioni sanitarie di ispirazione cristiana,
ซึ่งมีจุดเริ่ม ต้นพร้อมกันกับการ
a iniziare dalla nascita degli ospedali stessi creati proprio
ถือกำเนิดของโรงพยาบาล เอง ที่สร้าง ขึ้นเพื่อรักษาผู้ป่วยที่ไม่มีใครอยากสัมผัส
per curare quelli che nessuno voleva toccare.
ก่อนปิดท้ายด้วยการอวยพร สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงสนับสนุนให้สมาชิกของ ARIS ดำเนินตามเส้นทางใหม่ พระองค์ทรงย้ำว่าความเสี่ยงมักนำไปสู่ความก้าวหน้าในการช่วยกันป้องกันความเสื่อมโทรมของโรงพยาบาล ที่พระองค์เชื่อว่าอาจเกิดขึ้นได้ในกรุงโรม